ครับ สวัสดีกับบรรดาพี่น้อง YouTube พี่น้อง FC ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามารับชม
แต่ว่า มองกล้องสิ มีทำแบบนี้นะ
ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ
โอเค
วันนี้เฒ่าซิ่งพามาชม
แต่ว่ามันต้องทำแบบนี้ได้นะ
แปลง ถั่วลิสงเนาะ หรือว่าถั่วดิน ถั่วดินเจ้านี่งามขนาดเลยเนาะ ดูลอ สูงขนาดไหน โอ้ เกือบจะเท่าเอวเลย เกือบจะเท่าเอวเลยเนี่ย เนาะ สวยงามขนาดเลย ลองนั่งดูลอ โอ้โห นั่งเกือบจะบ่หันหัวแล้วเนาะ
แต่ว่าทำอะไรน่ะ
ตะวัดกำลังถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปมันนั่นเหรอ
ครับผม
อ๋อ แล้วลงไปนั่นทำไมล่ะ
ลงมานี่สิ
ลงไปได้ไหม
โอ้ สวยงามมากๆ มาสองคนกับหลานเนาะ มา ลงมา มาดูหน่อยสิ
มันจะได้ไหมตะวัด
ได้สิ
อ๋อ มันจะ มีมดด้วยนะ หรือว่า
ถั่วลิสงหรือว่าถั่วดินนะครับเนาะ เดี๋ยวเราลองดูลอ
โอเคก็ได้
มันมีหัวแล้วยัง โอ้ ดินมัน รู้สึกว่าดินมันแตกแล้วเนาะ นี่ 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 หัวมันจะออกจากนี่เนาะ หัวออกจากนี่ นี่ หัวมันจะออกอยู่ทางนี้เนาะครับเนาะ
แต่ว่ามาทางนี้
บ่แน่ใจว่า เด็กรุ่นใหม่ๆ จะฮู้จักก่อเนาะ ว่าต้นถั่วลิสงเป๋นจาใดเนาะ
มีแมงมุม
ถั่วลิสงถั่วลิสงบ้านผมจะฮ้องว่า มะถั่วดินเนาะครับเนาะ
นะ ว้าบินเชีย
ไปเอาไปชมทางปูนกันเนาะครับเนาะ ไป
เดี๋ยวว่างเลย
เนี่ย
มันจะไปได้ไหม
คนบางคนก็รบกวนประสาทดีเหมือนกันเนาะ
อ๋อ มาอยู่ แต่ว่าข้ามมาเลย
เข้ามาละไป
มันจะได้ไหม
ครับ
ไอ้ที่ เฮ้ย มันจะเป็นข้าวมันนะ
ครับ
มันจะกิน
ไหนดูสิ
มันจะต้มได้นะ
ดูหัวมัน
อุ้ย
โอ้ นี่
เฮ้ย
เรียกว่า แยนมันเนาะครับเนาะ ทางบ้านผมฮ้องว่าแยนมัน
ตะวัน ตะวัน
มันจะออกหัวอยู่ตรง
ตะวัน
นี่ปลายรากมันนี่เนาะ
ตะวัน ตะวัน
ครับครับ
ดูนั่น
โอ้คืออะไร
คือพักกันนะ
ครับคือพระจันทร์
มันต้องไป แบบนี้ได้นะ
พระจันทร์แม่นแล้ว เนาะ
ใช่ เราเห็นพักกันนะ เมื่อกี้นั้นก็ตกใจแบบนี้นะ
โอ้น่าจะมีนี่ประมาณสัก
ทางนี้สิ
5 ไร่กว่าๆเนาะ
เดี๋ยวก่อนทางนี้ทางนี้
ถ้า ไป
โอเค ไม่ใช่ มุดดูทางนั้น
เก็บมา เก็บมา
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไป เดี๋ยวก่อน ฉันไม่ได้อยู่ข้างหลังเลย
Thank you.
ก็เห็นมันกำลัง
จะมาอะไร
เริ่มมีดอกเนาะ
อ๋
น่าจะเริ่มกำลังเริ่
อ แต่ว่ามันหาได้ไหม
มจะลงหัว เนาะครับเนาะ
มันหาได้ไหมแต่ว่า
ไป
โอเคก็ไป
น่าจะกำลังเริ่มลงหัว นี่หันดอกมันมีนี่
แต่ว่า อะไรนะแต่ว่า
นี่คือดอกมันเนาะ
ดีกว่า
ดอกมันอยู่ทางนี้แต่หัวมันจะอยู่ทางในดินเนาะ
ไม่ใช่ <sighs> ตายแล้ว
ไปดูทางปุ๊บ
นี่ไงเราถึงนี้แล้ว
งามขนาดเลย ไป
โอเคไป
โอ้น่าจะได้
แต่ว่าไปทางไหนอีก
หลายถัง แต่ว่าจะไปดูทางนี้
ไปดูทางไหน มันจะหาได้ไหม
นี่เรามาถึงตรงนี้เนาะ แค่ตรงนี้ก็น่าจะ เกือบจะหนึ่งงานแล้วเนาะ นี่มาทางนี้
มันจะได้ไหม
มาทางนี้เนาะ มาถึงนี่ก็น่าจะ
ไม่มีใครอยู่ข้างหลังแล้ว
เกือบหนึ่งงานเนาะ ทางนี้อีกประมาณ ตั้งแต่ปุ้นมา
ไปดีกว่าไปดีกว่า
รวมแล้วก็น่าจะประมาณสักไร่หนึ่งเนาะ ไร่หนึ่ง
ให้ตายไปแล้วนะ
น่าชมเพราะมันงามขนาดเลยเนาะ นี่ดอกมันมีนี่เห็นไหม นี่ครับเนาะ ดอกมันสีเหลืองๆนี่เนาะ นี่ก็ใบมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ใครเคยเห็นใบถั่วลิสงห้อง เนาะ
แต่ว่า ยังไงน่ะแต่ว่า
ไปไปไปกลับบ้านเรา
ไม่ต้องกลับบ้านเราต้องไปที่วัดที่
ฮะ
ต้องไปที่วัดที่
ไปทำไมที่วัดอ่ะ
ไปที่ ก็เราที่ไป วัดน่ะ
จะไปวัดดิ
ใช่
อ่ะไปได้เลย เดี๋ยวก่อนไปวัดดูนี่ก่อนเดี๋ยวฮะ
อุ้ยกบ ครบ
นี่ครบเลย
หลังครบ
ไป
ไอ
ไปเลยไปเลย
โอ้ตกใจเลยนะแต่ว่า
ตกใจหมดเลย
ใช่
ตกใจหมดเลย
ดิ้งดึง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 
โอเคเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ก่อนเนาะ
ไว้ จะพาได้ไหม
เอาไว้ปะกันในคลิปต่อๆไปแถมเนาะครับเนาะ
รถมันจะไปได้ไหม
สำหรับวันนี้ เฒ่าซิ่งก็ขอ ลาไปก่อนเนาะ
ไปดีกว่า
สำหรับวันนี้ ปะกันในคลิปต่อไปสำหรับ แรงนี้ขอบคุณแล้วก็
อุ้ยเจอกบหนึ่งอันด้วย
สวัสดีนะครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ น้องแนทบ๊ายบายหน่อย
บายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ไหว้ตัวสวัสดีครับตัว
สวัสดีครับ
นั่น
น้ำอยู่ทางนี้
น้ำอยู่ทางนี้
ถ่ายรูปน้ำเลย
ถ่ายรูปน้ำเลย
มาใกล้ๆ